สวัสดีครับผมบังพรบังพรครับ วันนี้นะครับเรามาลงผักนะครับนะลงผักเตสวนอาจารย์คำนึงแปลงสับปะรดนะครับผมแปลงสับปะรดแนวตั้งนะครับ อ่าหน้าแดงไม่เลยนะปลอเงื้อเพลือไปเลยนะครับผม ลงผักก็คือถ้าเป็นปลารักลาก็ลงแขกนะครับก็คือคนมาช่วยนะ ลงผักบ้านเราก็นะก็เป็นผักพวกหรือไมาก็ อ่าลงผักลงแรงแล้วเนี่ยครับผม นี่เราไปเล่บรรยากาศกันนะ นี่เครื่องมือเครื่องมือ อ๋อนี่ตัวช่วยสำคัญนะครับผม นี่ได้ให้หนึ่งเลย นะครับ มันก็มาเครื่องรึ่งรั่งไปเลย กินน้ำก่อนตอนนี้กินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเลย
วางมือเออไปปลือใช้ใช้บุ๊ทไปปลือ กูไม่ออก
นี่นะจากแต่ว่าสภาพ before and after เนี่ย นี่ จากเหล็กเดียวที่รกนะครับนะ เรียบร้อยแล้ว มามันแมทปาน
ครึ่งชั่วโมงเสร็จเลย
ปานปานปาน เดี๋ยวเราเราแต่ก็รุ่นพุง
ครึ่งชั่วโมง โอ้เนี่ยทำไรคนมันนุกปะเนี่ยนะ
ลงพักอะลงพักอันนี้นะ
เนี่ยลงผักกัน เอ่อช่องราย
อ่า
ก็ครึ่งชั่วโมงนะประมาณ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวพอไปวะ เอ่อขี้เครื่องอ่ะ สองสามสี่ห้าเครื่อง
อืม
กลุ่มนุกนาน กลุ่มนุกนานสงขลานี่ผมเพิ่งนึกได้มาเนี่ยสมัยก่อนเราลงแช่ลงผักนะ ถึงมามาตอนนี้เราทำกันแต่สวนแต่สวนแต่สวนพอเรามาทำกันวันนี้
เดี๋ยวเจอ
ว่าเออผมตั้งไว้วันเที่ยง ผมก็ว่าเที่ยงถึงเสร็จ ถึงนี้นี่ไปตรงนู้นแต่เดียวนะว่าไปสวนอ่าเติมควัน
ไอ้ยา
ให้เจ้านี้เอาให้เจ้านี้เลย
ไปไปก็ได้หลอดรุ่นก็ได้เพราะว่า
นี่เดี๋ยวยังยังแปลงนึงเลยนะครับนะ ยังแปลงสำหรับบรูไน ตอนเดียว
ที่หลังตาตั้งกับคุณ
นี่พักครึ่งแรก
มันมันถูกผมไปเดินเลยจำเป็นอันนี้แต่มีคุ้มนะปึ้งตาเจ้าขึ้นไงนี่เลย
เออ
แล้วตรงเนี้ย ในป่านี้
เอเขาทำมาดีเลยแต่เขาไม่เสียให้เขามันเขามีเหตุผลเขาอยู่เลย
ตรงนี้ไว้
อ่านี่เสร็จงานแล้วนะครับผมเลยเหล็กเดียว before after นะครับ เสร็จเสร็จเสร็จนานเลยเสร็จนานเลยเสร็จนานเลย นี่หลังจากร้อนยานคำนึงกันมาทนเดิมฟันต่อนะครับนะนี่หลังจากได้รก นะครับโทษ ชุดกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ อืมนี่ตั้งข้าวก็ ไปเย็นโล่งตรงเลี้ยนเลยทีนี้ ครับนี่คือน้ำพักน้ำแรงของกลุ่ม เนี่ยครับ กลุ่มเกษตรหนุกหนานของเราครับผม ใครที่เหือเพลือนะเงอะไรใครย้อย จากสวนยาน้ำนึ่งมาเลยกันเนี่ย บรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับผม ที่เรา ลงแขกกันนะลงผัก ไปไปช่วยกันละ ครับ รอบๆนะครับนะ นี่คือ กลุ่มเกษตรหนุกหนาน น้ำเบาๆครับ อ่ะ เบียงไม่แหลกคุย นี่คือความแรงอาว่าช่วยเหลือของพวกเรานะครับกลุ่มเกษตรหนุกหนาน ออกปากออกแรงกันนะครับนะช่วยกัน ในกลุ่มนะครับ คือนกกันนกกันแหละ แต่ตั้งบ้านกันตั้งบ้านกันนะครับนะ นี่คือ ข้อดีของการร่วมกลุ่มนะครับ พอร่วมกลุ่มกันแล้วถึงจะได้ช่วยกันทำนะครับผม นี่ปิดจ็อบนะครับนะปิดจ็อบโดยการรับประทานอาหารเที่ยงนะครับน้องเราไปแลกกินอะไรกันมาก็คือนุ่มจีนครับผมนุ่มจีน อืม อืมหวาน เอ๊ะนั่งมาตีตามเนี่ยนะ
นี่ นี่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 
ไหนไหนกุ้ยใจ
เจ้าที่ กุ้ยช่ายร้อยตีทุดในกล่องนี้เจ้านี้ตั้งตรงมาเลย
อ่า
โอ้เรื่องที่ปลาดู
ฮะ
เรื่องที่ปลาดู
เดี๋ยวนะ
ไอ้นี่ไก่จอดไม่ใหญ่ร้อยที่สุด
ไอ้ยา ไอ้ยาเอาให้กูชนะเดี๋ยวอยู่ไกลอยู่ไหนไกลอยู่ไหน
ไก่อยู่ตลาดด้วยตุนตลาดนัดวันเรา
ไอ้ ยา อ่า
ไอ้นี่น้ำแกงแม่นี่ร้อยที่รุดแต่ว่าไม่ร้อยมั้ง
เออเออ ได้เวลาผมมั่งนะฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอ่าช่องเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับแล้วก็ฝากเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับผมแล้วก็เรามีกลุ่มกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับวันนี้พวกเราไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 มวบมวบมวบไปเลย